eXta Plus สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะมาพูดในเรื่องของการดูแลผิวพรรณให้สุขภาพดีตามสภาพผิวของเราค่ะ สังคมในปัจจุบันนะคะ ให้ความสำคัญกับความสวยความงาม การมีสุขภาพผิวที่ดี จะเห็นได้จากการมีคลินิกเสริมความงาม และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเป็นจำนวนมาก อีกทั้งหน้าตาและผิวพรรณของคนเรายังเป็นสิ่งแรกที่คนอื่นจะได้เห็นด้วยค่ะหากเรามองความงามของผิวพรรณนั้นเป็นเรื่องของสุขภาพ และใส่ใจที่จะดูแลก่อนที่จะเกิดปัญหาผิว สุขภาพผิวที่ดีนั้นก็จะเกิดขึ้นได้ไม่ยากเลย ลองมาฟังเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผิวกันนะคะ ขั้นตอนหลักๆในการดูแลผิวพรรณของทุกสภาพผิวเลยนะคะ 1. การทำความสะอาดผิว 2. บำรุงผิว 3. ปกป้องผิว 4. รับประทานอาหารให้เหมาะสม 5. พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ คือการทำความสะอาดผิวการล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านั้นไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าน้ำเปล่าไม่ได้ช่วยล้างความมันออก หากเราต้องแต่งหน้านะคะ เราก็จะต้องล้างด้วยผลิตภัณฑ์ที่ล้างเครื่องสำอางออกก่อน แล้วตามด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ บำรุงผิวก็จะแยกเป็น2อย่างค่ะ อย่างแรก การทาครีมตามสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ คนผิวที่เป็นผิวธรรมดา ผิวไม่แห้งไม่มัน ควรที่จะเน้นดูแลผิวตามสภาพอากาศเป็นหลักค่ะ ถ้าหน้าร้อนก็อาจจะใช้ครีมบำรุงที่มีเนื้อเบาบาง เช่น เนื้อน้ำ เนื้อเจลนะคะ ส่วนหน้าหนาวหรือคนที่ต้องทำงานในห้องแอร์ ก็ทาครีมที่มีความชุ่มชื้นมากขึ้น อย่างเช่นเนื้อครีมหรือเนื้อ oil ได้ค่ะ ส่วนคนที่ผิวแห้งนะคะ แนะนำให้ใช้ครีมที่มีเนื้อเข้มข้น เนื้อ oil จะช่วยเคลือบผิวและกักเก็บความชื้นให้ผิวได้ดี หลีกเลี่ยงการทาผิวที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะคะ เพราะจะยิ่งทำให้ผิวแห้งยิ่งกว่าเดิมค่ะ ส่วนคนผิวมันนะคะ ก็ควรเลือกใช้ครีมทาผิวที่มีเนื้อบางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะ เช่น เนื้อน้ำ เนื้อเซรั่ม หรือเนื้อเจล หลีกเลี่ยงครีมที่มีส่วนผสมของน้ำมัน หรือซิลิโคนนะคะ เพราะจะยิ่งทำให้รูขุมขนอุดตันค่ะ ส่วนคนผิวผสมนะคะ ที่มีผิว T-zone ควรใช้ครีมเนื้อบางเบา เช่น เนื้อน้ำ เนื้อเจล บริเวณที่มีความมัน ส่วนตรงที่มีความแห้งนั้นก็บำรุงด้วยเนื้อครีม หรือเนื้อ oil ค่ะผิวที่เป็นสิวนะคะ ควรหลีกเลี่ยงเนื้อครีมที่หนักๆ หรือ oil ที่มีความมันเยอะๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้อุดตันรูขุมขนได้ง่าย เป็นสิวได้ง่ายกว่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นควรเลือกที่มีเนื้อบางเบาค่ะ ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย ใช้อะไรก็แพ้มีผดผื่นขึ้นนะคะ ควรเลือกใช้ครีมทาผิวที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ น้ำหอม สารกันเสียค่ะอีกวิธีนะคะที่ช่วยในการบำรุงผิวได้นั้นก็คือการทานวิตามินที่มีส่วนประกอบที่ช่วยในการบำรุงผิว เช่น วิตามินซี วิตามิน E คอลลาเจน โคเอนไซม์ Q10 หรือ lactic acid เป็นต้นค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ คือการป้องกันผิวค่ะ 1 เลยคือทาครีมกันแดด 2 คือใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว 3 คือใช้ร่มบังแดดค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ คือเราต้องรับประทานอาหารให้เหมาะสมค่ะ รับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ ดื่มน้ำเปล่าวันละ 2-3 ลิตรนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้น ป้องกันริ้วรอยผิวพรรณที่แห้งกร้านทำให้ระบบการหมุนเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ อย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และฟื้นฟูพลังงานสุขภาพของเราค่ะ ปรึกษาเภสัชกรเพิ่มเติมได้ที่ร้านยา eXta Plus ทุกสาขาใกล้บ้านค่ะ หรือสะดวกกว่านั้น ปรึกษาเภสัชกรฟรีสุขภาพดีผ่านแอป ALL PharmaSee ปรึกษาได้ตลอดเวลาทำการเลยนะคะ